สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ มาแล้วนะครับ ช่องถ่ายทอดสดประเดิมนัดแรกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติโปแลนด์ท็อป หก ของโลก พรุ่งนี้นะครับ สี่ มิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง วี บี ที วี โค้ชอ๊อตนะครับ เกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรหัวหน้าโค้ชคนใหม่ เตรียมนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึกใหญ่ระดับโลก การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า นะครับ สัปดาห์แรก พรุ่งนี้ สี่ มิถุนายน เวลาบ่ายสามโมงตรงตามเวลาประเทศไทย จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง วี บี ที วี นะครับ หรือว่าวอลเลย์บอลทีวี แอปพลิเคชันรับรองทั้ง iOS และ Android นะครับ ทั้งนี้ผลงานล่าสุดของโค้ชอ๊อต กิติพงศ์รัชตะเกียงไกรนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สร้างผลงานสะเทือนเอเชีย บุกโค่นเจ้าภาพเกาหลีใต้คาบ้านทั้งชุดใหญ่และชุดเล็ก ในการแข่งขันแมตช์พิเศษที่ประเทศเกาหลีใต้ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ด่วนโค้ชอ๊อตเซอร์ไพรส์ สิบสี่ รายชื่อ ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนามแรก โค้ชอ๊อตนะครับ กิติพงศ์รัชตะเกียงไกรประกาศ สิบสี่ รายชื่อ ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลุย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนามแรกนะครับ ณ กรุงปักกิ่งประเทศจีน ปรากฏว่ามีเซอร์ไพรส์บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี หัวเสาตัวเก่งคีย์แมนคนสำคัญทีมชาติไทย สลัดจากอาการบาดเจ็บมีชื่อเตรียมลงดวลทีมระดับโลกในการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนามแรก รายชื่อนะครับ มีดังนี้ เอส พรพันธ์ ณัฐนิกา โอ เอช อัชราพร ชัชชุอร วริศลา สศิภาพร และดลพร โอ พี พิมพิชยา ธนชชา เอ็ม บี ทัดดาว หัตถยา วิมลรัตน์ แอล ปีนุช จิดาภา โค้ชออนนะครับ กิติพงษ์รัชตะเกียงไกรเตรียมนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึกใหญ่ระดับโลกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน ณ สนามปักกิ่งประเทศจีนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ จะประเดิมเกมแรกบนเวทีโลก พบกับทีมชาติโปแลนด์ท็อปอันดับ หก ของโลกในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ โค้ชอ๊อตเผยความพร้อมวอลเลย์บอลหญิงไทยก่อนดวลโปแลนด์ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า นัดแรกมาแล้วนะครับสำหรับโค้ชอ๊อตกิติพงศ์รัชตะเกียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ล่าสุดก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ หนึ่ง ณ กรุงปักกิ่งประเทศจีน ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายนวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับอันดับ สิบสาม ของโลกจะลงสนามนัดแรกพบกับทีมชาติโปแลนด์อันดับ หก ของโลกล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายนะครับโค้ชอ๊อตนำลูกทีมลงซ้อมที่สนามแข่งจริงที่กรุงปักกิ่งเป็นสนามที่เคยใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันแปด การซ้อมครั้งนี้ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเพื่อปรับสายตาและสร้างความคุ้นเคยยืดหยุ่นร่างกายวอร์มบอลและทบทวนระบบการเล่นซึ่งภายหลังการฝึกซ้อมโค้ชอ๊อตนะครับพอใจลูกทีมไม่น้อยโดยประกาศชื่อผู้เล่นทั้ง สิบสี่ คนสำหรับเกมพบกับโปแลนด์ไปแล้ว ทางด้านโค้ชอ๊อตนะครับ เผยสามความพร้อมล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยว่า เราได้วางแผนมาแล้วว่าจะฝึกซ้อมรูปแบบไหน ซึ่งวันนี้มีเวลาจำกัดในการซ้อมสนามจริงประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ทุกคนก็ตั้งใจเรื่องการควบคุมบอล การเสิร์ฟ รับเสิร์ฟ และก็ระบบการเล่นเป็นทีม ทุกคนก็ทำได้ดีมาก ทุกคนก็มีความสุข พร้อมที่จะแข่งขันแล้วครับ ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจทั้งพี่ๆน้องๆทำงานร่วมกันได้ดีมาก รวมทั้งสตาฟโค้ชเมื่อวันนี้เราทำเวิร์กช็อปกันเป็นกลุ่มๆ ทั้งเซตเตอร์ หัวเสา บอลเร็ว สุดท้ายก็มาสรุปร่วมกัน ทุกคนทำได้ดีมาก การฝึกซ้อมวันนี้เลยมีประสิทธิภาพ ตอนนี้เรื่องสุขภาพทุกคนก็ดีขึ้นนะครับ การเจ็บป่วยไม่มี เราก็เป็นห่วงเรื่องของการรับประทานอาหาร ตอนนี้ก็ต้องกินอาหารให้เต็มที่ เตรียมพร้อมเพื่อการแข่งขัน เราก็ประสานกับสถานทูตไทยที่กรุงปักกิ่ง ก็ได้ความกรุณาเตรียมอาหารไทยมาให้พวกเราก่อนไปแข่งวันพรุ่งนี้ด้วยวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ จะลงสนามปะทะโปแลนด์ศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนามแรกในวันพุธที่ สี่ มิถุนายนนี้ แข่งขัน สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย พรพรรณเผยจุดแข็งของโปแลนด์ก่อนนำดวลทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประเดิม วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ชมพู่พรพรรณเกิดปราดสตาร์คนดังของนักตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาเผยความพร้อมของทีมก่อนลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า โดยประเดิมสนามสัปดาห์แรกด้วยการพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์พร้อมเผยจุดแข็งของคู่แข่งทีมนี้ทางนี้นะครับชมพู่พรพรรณเกิดปราดออกมากล่าวว่าไทยเจอโปแลนด์บ่อยมากในแต่ละปี และทีมไทยพยายามทำเต็มที่ที่สุด เพราะโปแลนด์เป็นทีมแนวหน้าของโลกที่ผ่านมาทีมไทยได้ประสบการณ์ที่มีค่าจากโปแลนด์เสมอ แต่สิ่งที่ได้มากคือเรื่องของจิตใจ นอกเหนือจากเทคนิคการเล่นของโปแลนด์ในบางครั้งทีมไทยทำไม่ดี แต่บางครั้งก็มีความผิดพลาดที่ต้องเรียนรู้จากโปแลนด์ครั้งแล้วครั้งเล่า นี่ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะครับ ก่อนเกมการแข่งขันของวันพรุ่งนี้ Head to Head วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติโปแลนด์ท็อป หก ของโลก เปิดสถิติการพบกันระหว่างทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับกับทีมชาติโปแลนด์ ปรากฏว่าทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโปแลนด์มาแล้วทั้งหมด สิบหก ครั้ง แบ่งเป็นไทยชนะ สี่ แพ้ สิบสอง จากสถิติพบกันทั้งหมด สิบหก ครั้ง ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ได้ สี่ ครั้ง อัตราชนะคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโปแลนด์ชนะไทย สิบสอง ครั้ง อัตราชนะคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดสถิติก่อนเกมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติโปแลนด์ท็อป หก ของโลก เปิดสถิติ ห้า นัดหลังสุดนะครับก่อนเกมทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติโปแลนด์ทีมชาติไทยชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ วันที่ ยี่สิบ เดือน หก ปี สองพัน พันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยแพ้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซต วันที่ สิบหก เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยแพ้เยอรมนี ศูนย์ต่อสาม เซต วันที่ สิบห้า เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยแพ้โปแลนด์ ศูนย์ต่อสาม เซต วันที่ สิบสาม เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยชนะบัลแกเรีย สามต่อสอง เซต และวันที่ สิบสอง เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยแพ้ตุรกี ศูนย์ต่อสาม เซต เรามาดูฝั่งของทีมชาติโปแลนด์กันดีกว่านะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง วันที่ หก เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติโปแลนด์แพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ต่อสาม เซต วันที่ สี่ เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติโปแลนด์แพ้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซต วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติโปแลนด์ชนะเคนยา สามต่อศูนย์ เซต วันที่ สิบแปด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติโปแลนด์ชนะญี่ปุ่น สามต่อหนึ่ง เซต และวันที่ ยี่สิบสาม เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติโปแลนด์ชนะบราซิล สามต่อสอง เซต โปรแกรม วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า นะครับ ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสัปดาห์แรก เช็คโปรแกรม เนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสัปดาห์แรกนะครับ ในวันที่ สอง มิถุนายน วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เตรียมกลับมาลงสนามแข่งขันในวันที่ สี่ มิถุนายนปีนี้เพิ่มเป็น สิบแปด จาก สิบหก ทีม สอง ทีมอันดับสุดท้ายจะตกชั้น โปรแกรมสัปดาห์แรกของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ อันดับ สิบสาม ของโลก แข่งขันวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายนที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ประกอบไปด้วย โปแลนด์อันดับ หก เบลเยียมอันดับ สิบสี่ ตุรกีอันดับ สี่ และฝรั่งเศสอันดับ สิบเก้า โปรแกรม วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า นะครับ สัปดาห์แรกของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันที่ สี่ มิถุนายน เวลา สิบสี่นาฬิกา ไทยพบโปแลนด์ วันที่ ห้า มิถุนายน เวลา สิบสี่นาฬิกา ไทยพบเบลเยียม วันที่ หก มิถุนายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบตุรกี และวันที่ แปด มิถุนายน เวลา สิบสี่นาฬิกา ไทยพบฝรั่งเศส แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละขันนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ